หนังสือแจ้งความคืบหน้ากรณีพันตำรวจเอกนิพนธ์คงขวัญอดีตผู้กำกับการสภ.สะท้อนอำเภอนาทวีแจ้งความดำเนินคดีกับพันตำรวจโท พัฒนันท์ภักดีดำรงทรัพย์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาดาบตำรวจกฤตชัยเพชรแก้วและดาบตำรวจปริวัติเรืองรักตามมาตรา 157 หลังอ้างว่าทั้ง 3 นายใช้อำนาจไม่ชอบด้วยกฎหมายหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพื่อประสงค์ร้าย ล่าสุดคดีนี้คณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วนะครับแล้วก็มีมติส่งเรื่องให้ทำการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีพันตำรวจโท พัฒนันพร้อมดาบตำรวจอีก 2 นายในความผิดมาตรา 157 แล้วครับ พันตำรวจเอกนิพนธ์ก็บอกว่าคดีนี้แม้ว่าจะเกิดที่อู่ซ่อมรถอำเภอหาดใหญ่แต่ก็มีความเชื่อมโยงกับคดีที่ตัวเองเข้าแจ้งความเรื่องของรถของกลางหายไปจากสภ.สะท้อนเพราะมีตำรวจที่ถูกแจ้งความที่อาจจะไม่พอใจพยายามจะไปหาช่องทางกลั่นแกล้งตัวเองจึงได้ประสานให้ตำรวจทั้ง 3 นายหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวจากอู่ซ่อมรถเพื่อประสงค์ร้ายตนเองจึงต้องตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีครับ โดยคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่ 4 แล้วนะครับที่คณะกรรมการปปช.ส่งเรื่องให้ดำเนินคดีกับตำรวจหลังถูกพันตำรวจเอกนิพนธ์แจ้งความ ซึ่งก่อนหน้านี้คณะกรรมการปปช.ได้ส่งเรื่องให้ดำเนินคดีตำรวจมาแล้ว 3 เรื่องด้วยกันก็คือคดีพันตำรวจเอกนิพนธ์กล่าวโทษรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา 2 นายพร้อมพวกความผิดมาตรา 157 147 184 แล้วก็ 189 คดีที่สารวัตรสืบสวนสภ.สะท้อนถูกแจ้งความมาตรา 157 แล้วก็คดีที่พนักงานสอบสวนสภ.สะท้อน 2 นายซุกซ่อนหนังสืออัยการก็ส่อในทางทุจริตด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคดีที่คณะกรรมการปปช.ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอีก 2 เรื่อง คือคดีที่พันตำรวจเอกนิพนธ์แจ้งความดำเนินคดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมพวกอีก 6 คนในความผิดมาตรา 157 แล้วก็ 179 และมาตรา 200 นะครับส่วนอีกคดีก็คือคดีนำรถยนต์ไปซุกซ่อนในค่ายทหารแล้วก็มีการถอดอะไหล่นั่นเองครับ